ครับ สวัสดีครับ ผม Tako ขอบ่นมาอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ตามสัญญาที่คุยกันไว้นะครับ ว่าจะใช้เวลาว่างในช่วงนี้ครับ นักเรียนนะครับก็จะขยายการเปิดภาคเรียนไปอีกนะครับ นานพอสมควรนะครับ 1 กรกฎาคม ในเวลาที่เหลือ ก็เลยบอกน้องๆ ว่าว่างไหม ถ้าว่างนี่มา เรามาลงทุนด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมเพื่อที่จะเตรียมรองพื้นนะครับ จะปลูกแตงโมนะครับ แต่ส่วนหนึ่งด้านนู้นนะครับ เขาก็เริ่มปลูกแล้วนะครับ การเตรียมดินเกลี่ยดินนะครับ ก็เป็นทีมงานนะครับ เนี่ยน้องนี่ผกามวลนะ ใครเป็นแฟนผกามวลมาเด้อครับ นี่ดอกหม่อนนะครับ โอ้ นะ มือปี่อ้อมาจับจอบนะครับ มืออะไรเนาะนี่ แม้แต่หมอพราหมณ์ยังยอม <laughs> ลงทุน วันนี้มาเต็มๆ เลยนะครับ มือซอ มือซอทำอะไร โอ้ มือซอโกยดิน <laughs> นะครับ ก็ไม่ใช่ว่าเป็นการใช้แรงงานนะครับ แต่เป็นการมาร่วมนะครับ ร่วมร้อยนะครับ เราในความเป็นอนาคตก็คือศิลปินนะครับ ที่มีชื่อเสียงนะครับ ทำชื่อเสียงให้จังหวัด ทำชื่อเสียงให้ท้องถิ่น ทำชื่อเสียงให้วงเหล่าเผ่าพงศ์วงศ์ตระกูลของเรานะครับ นั่นก็คือกลุ่มชาติพันธุ์เขมร ไทยขแมร์นะครับ จะมีความเชี่ยวชาญทางด้านศิลปะ โดยเฉพาะถ้าเป็นกันตรึมนะครับ จะเป็นลาวไม่ได้ จะเป็นกูยไม่ได้นะครับ ก็ต้องเป็นขแมร์นะครับ ไทยขแมร์ แต่ในส่วนที่เกิดการหลงใหลซาบซึ้งนะครับ หลายชนหลายกลุ่มหลายภาษาสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ว่างๆ นะครับ ท่านที่สนใจนะครับ มาร่วมนะครับ เพื่อสร้างอาชีพนะครับ คิดว่าอีก 2-3 เดือนนะครับ ถ้าโควิดเขาไม่ยอมละจากโลกนี้ไปนะครับ ก็คือพวกเรานี่แหละช่วยกันที่จะป้องกันนะครับ ดูแลกันอย่าให้โรคนี้นะครับ เข้ามามีบทบาทในชีวิตเรามากมาย แต่เราใช้โอกาสความเป็นวิกฤตของเขานี่แหละนะครับ มาร่วมกันต่อยอด มาร่วมกันสร้างอาชีพนะครับ ทุกอย่างก็คือเพื่อปากเพื่อท้องนะครับ เราทานมื้อเดียวนะครับ 3 ชั่วโมง หิวอีกแล้ว 4 ชั่วโมงอีกแล้วนะครับ วันหลังจะกินอะไรนะครับ แล้วจะกินเดิมๆ มันก็เบื่อนะครับ หรือถ้ากินบ่อยๆ มันก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็จะต้องมีวิธีการแปลนนะครับ วิธีคิดวิธีหานะครับ อันนี้ก็คือเป็นดินค่อนข้างจะเป็นดินทรายนะครับ ก็น้ำก็ไม่ทั่วถึงนะครับ ก็ใช้วิธีการสูบน้ำเข้ามา เพราะว่าเรามีสระข้างๆ นะครับ ก็จะใช้ปุ๋ยคอกนะครับ มีมูลวัวกับมูลหมูนะครับ เคยคุยกันไว้ ก็มีการรองพื้นเคมีนิดหน่อยนะครับ สูตร 15-15 นะครับ นั่นเป็นธรรมเนียม ก็ต้องเข้าใจว่าไม่มีอะไรที่อินทรีย์ 100% นะครับ มันจะต้องมีการเสริมปรุงแต่งบ้างนะครับ เป็นชูรสนะครับ วันนี้ขอบ่นนะครับ ขอบ่นอีกรอบหนึ่งนะครับ จะ ท่านที่มีความรู้นะครับ ถ้าเห็นวิธีการทำวิธีการดำเนินการถ้ายังไงแล้วแนะนำด้วยนะครับ แนะนำด้วยเราจะเอาความรู้ที่ท่านมาประยุกต์ใช้นะครับ งั้นขอบ่นแค่นี้ก่อนครับนะครับ ไปดูนะครับ เตรียมการอำนวยความสะดวกแก่น้องๆ แก่ลุงๆ พี่ๆ ป้าๆ นะครับ ครับครับ สวัสดีครับ